ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบองปลายสุขุสุขคนพี่น้องครับผม ครับ วันนี้ก็มาพบกับอีสานโสเหร่พี่น้องครับผม ครับแต่ละมื้อนี้พี่น้องพาพี่น้องมายามเบ็ดใส่เบ็ดเหยื่อเขียดไปตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่น้องครับผม ครับเสียบเมื่อคืนประมาณ สามสี่ทุ่มครับพอดี ฝนตกไปเบิ่งกันพี่น้องครับผมว่าสิมันนี่มันครับผมไปลุ้นกันครับ พี่น้องครับ หลังเรือใส่แถวนี้พี่น้องครับ ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดพี่น้องครับผม หลังนี้เงี้ยยั่งครับนี่ครับน้ำขึ้น นี่น้ำขึ้นครับอีหลีครับ น้ำขึ้นน้ำท่วมคู่เลยครับนี่ครับ เงี้ยยั่งครับพี่น้องครับผม เงี้ยยั่ง บกูแล้วครับพี่น้อง บกู เอาจะมาใส่อีกมือเลี้ยงมายามอีก ครับนี่ครับหลังหนึ่ง พี่น้องเบิ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยถือเลยพี่น้องครับ ไปยังพี่น้องครับไปยังครับ ปลาคอพี่น้องปลาคอปลาคอ โอ้ใส่งามพี่น้องครับ ใส่สวยๆเลยครับ จะหลุดจะหลุดจะหลุดครับใส่ข้อหลังมาแล้วครับ ของคอหยาครับ ครับพ่อปนครับพ่อปนนี่ครับพี่น้องครับ อึ๊บ ขอหยาดปนพี่น้องครับผม นี่ครับ ปลาคอครับปลาคอฮึบ โอ้สีเนื้อเขียดครับเขียดนี่ครับตัวเขียด บ่ได้กู้ด้วยพี่น้องครับผมยามเอาตัวโตปลาครับมาเลี้ยงมาเสียบไหม โอ้กินเหลือกอีหลี ครับ ที่การปลดปลา กินลึกครับพี่น้องเอาครับเอาหัว ส่วนเบ็ดครับ ส่วนเบ็ดเสียบเข้าทางนี้ ปลากะตัวพ่อปนแหละพี่น้องครับบ่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่สงสัยจะหลุดหมดครับ เสียบปลดออกทางนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อยดึงออกทางนี้เลย ครับ ปลาช่อนครับปลาช่อน และหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวแรงมาเสียบไม้พี่น้องครับผมแรงมาเสียบไม้ตะเวนเลย สับนี้กัน มาหลุนหลังนี้เป็นอะไรพี่น้อง โอ้ เอานี่ห้อยหลุดครับ ครับเดี๋ยวต้องหัว หลุนต่อไปพี่น้องครับ ใส่เบ็ดเนี่ยเขียด จะเมื่อคืนเลยพี่น้อง หลังนั้นเงี้ยยังครับ แต่รุ่นมาแรงครับพี่น้อง นี่ยังยังครับ นี่ครับหมองไส้เวทก็ได้จืดไปแน่พี่น้องครับผมฝนตก เฮ้ยปูครับปูปูนั่นปูนะพี่น้อง เออปูนาปูนา ใส่น้ำ ข้างคู่สิเลยพี่น้อง ยังยังครับบริยามาเสียบนั่นครับพี่น้องมันนี่ก็เปียกนิดนึงพี่น้องครับผม พี่น้องเพิ่งครับ โอ้ห้อยหยังกินพี่น้องครับผม ก็เขามุนนะครับพี่น้องหอดพี่เลย นี่ครับหลังเบ็ดครับ เปียกมันสีบ่เหลือแล้วพี่น้องครับผม ปลาไหลครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นบ้งมึงพี่น้องครับผม เบ็ดล่าเลย เบ็ดจากของงอดีล่าเลยครับ บ่ได้หรอกครับคันปลาไหลกัดยำพระท่านบ่ได้ครับพี่น้อง อ่ะไปยำหลังต่อไปพี่น้องครับผม ครับลุ่นไปเรื่อยพี่น้องครับผม ไม่ตะละหลังพี่น้องเอ้ย เอาบ่ท่านอีหลีพี่น้อง ครับนี่ครับหลังเบ็ดครับ เกี่ยวไปใส่แน่บุนี่ ปลาไหลกินครับ บ่ท่านดอกพี่น้องครับผม ขออนุญาตปลดเลยพี่น้องครับผม บ่เบิ่งหลังนี่พี่น้องหมูปูจูอยู่ครับพี่น้อง ไปอีกแล้วพี่น้องครับผม พี่ครับ หลังเบ็ดอยู่นี่ครับพี่ห้อยหางมาเกี่ยวพี่ เอ้ยบ่ท่านดอกพี่น้องครับพี่จังไดเนาะพี่น้องยังสิได้ยังสิ ปลดอีกครับปลดอีก ปลา สิขึ้นเทิงครับพี่น้องครับผม พี่น้องครับพี่น้องพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ครับได้ยินเสียงบ่ ฮึบฮึบ นี่ครับหลังนึงครับ นี่ฮึบฮึบพี่น้อง บ่พี่น้อง ครับพี่น้องเป็นตัวพี่น้อง เห็นแล้วฮึบฮึบพี่น้องติดเลยครับนั่นครับ ปลาคอครับปลาคอนั่นครับ ฮึบ บอลีบอลีล่อซาละพี่น้องเดี๋ยวหลุด เห็นไหมพี่น้องฮึบดึง นี่ ช่อนครับช่อน อ่ะปลดครับพี่น้องปลดให้พี่น้องเบิ้งครับ มานครับมานแล้วครับ ตัวสวยๆครับ ตึกเงี้ยเขียด ใส่ผิดถุงซะนะ ถือจังจะถือจังจังสีบ่มีหลุดครับ ปลดอาซิลูดนี่ครับ สวยๆครับสวยๆปึ๊บเอาไว้นี่กัน ครับมาเสียบไม้มาแรงครับโอ้เดี๋ยวเขาลม ลมแห้งอีหลี ห้อยคล้องครับพี่น้อง ห้อยดึงครับ ถือว่าครับ ตุ๊บ ปลายังครับน้องถืออยู่ครับ ตึกของยา น้องครับ ถืออยู่ครับ ถืออยู่ไม่รู้ว่า จังไรครับตายครับตาย ปลาตายครับของ ของก็เข้า นี่ครับ ใส่นี่แหละพี่น้องครับผม นี่ครับ ตายครับพี่น้อง เป็นยังอยู่ครับพี่น้อง ของกอหญ้า จมน้ำตายครับพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตปลดครับพี่น้อง ครับพี่น้องกำลังนี่พี่น้องครับผม ปึ๊บ ตึกช่อนครับช่อน ตัวทอกันแล้วครับพี่น้องครับ ปึ๊บปึ๊บ ดีครับ ของกอเขาครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวสวยๆครับพี่น้อง อ่าขออนุญาตปลดครับพี่น้องครับผม นะครับ ปลดครับปลด ครับหลุดไปอีกครับพี่น้องครับผม นี่ก็แจงออกมาแน่แล้ว น้ำท่วมคู่ครับสุกใส่สีกู้ขึ้นไปเทิง ว่าน้ำท่วมคู่ปลาจะบ่ค่อยกินครับนี่ครับ มันเสียห้อยถืออยู่พี่น้องครับผมโตฮะเปิดหลุดแล้วนี่ครับ เบ็ดโกงๆสิครับ เดี๋ยวเบ็ดไปแก่ไหมครับพี่น้อง เบ็ดบกคมมาได้ครับ พี่น้องครับ หลุดไปเรื่อยพี่น้อง เรโน่ พี่น้องครับหลังนี้โกงโจงอยู่พี่น้อง ห้อยหลุดขึ้นกันครับนี่ ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับผม แดดออกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องครับหลังนี้ครับ เบ็ดปินทางเลยพี่น้อง นี่ครับ โค้งอ้อมไปพี่เลย หลุดเบิ้งอยู่ บ่ยังเดี๋ยวพี่น้องครับผมเอาปลดพี่น้องปลด ห้อยถือปลาไหลแล้วนี่ จุ๊บ ครับลุ้นกันต่อต่อไปพี่น้องครับผม นี่ครับ ทางนี้เป็นไงครับ ถือครับ มือเงี้ยหมดแต่ว่าบ่ถือ กันคู่ซ้ำนี่พอดีเลยพี่น้องครับผมน้ำพ่อเอแจนี่พอดีเลย ครับน้ำหลายหลายหลายกับพอดี ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ เบิ้งห้อยหยังกินครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ้งหลังเบ็ด ยังบ่บูครับ บ่ยังครับ โอ้จังครับอีหลีครับ ไม่เหลือเลย พยายามบ่ทันจังซี่เลยพี่น้องแต่ห้อยหลุด ห้อยกับมีแต่ ห้อยปลายาวครับหลุด กันบ่ขอกินเหลือครับแต่ว่า ปลาไหลกินนี่ขาดหมด หลุดหมดนี่ จะมาเสียบเงี้ยไหมครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง มึงตะห้อยเด้อพี่น้องเปีย ปุ่น ปุ่น เอ้ย หางหอดใส่ไปหอดหันครับ พี่น้องครับปุ่นเอ้ยปลดพี่น้องปลดปลดปลด ครับน้ำท่วมแบบนี้ครับน่าสนครับ ฮึบ ฮึบนี่ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับปลาหัน ใส่ไปครับเดี๋ยวมากลับมากิน ยังยังครับ บ่ถือมองครับ ไม่ปลาเขามาน้ำท่วมของหันนี่ใส่แหวงสีเลย เสียไปครับ นี่เอากำมาสวมเลยครับนี่ ปลาขึ้นมาหนีของหันบ่มีเบ็ดครับ รุ่นพี่น้องครับรุ่นต่อไป มารุ่นต่อปลาไหลเนี่ยเพราะไม่ปลาไหลถือ กันยั่งก็สีมีแต่ตัวใหญ่ครับ ครับพี่น้องเบิ้งครับ บริยามย่ำขึ้นเป็นสิเลยพี่น้อง นี่ต้องห้อยหลุดครับ อันนี้ก็เมิดครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ใกล้จะเมิดแล้วพี่น้องครับผม พี่น้องลุ้นไปครับ ฮึบ ครับตอนนี้เมิดครับ ลุ้นต่อไปครับ เอาพี่น้องครับหลังนี้ครับพี่น้องครับ สงสัยจะใหญ่ครับพี่น้องครับ ฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียงปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บอยู่ไหนครับ อย่าหลุดเด้อครับอย่าหลุดเด้อ ครับนี่พี่น้องพาพี่น้องพี่น้องมาครับท่านนี่ปลดเบ็ดครับ พี่น้องครับเพิ่งครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 พี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ โอ้ใส่ง่ายครับพี่น้องเดี๋ยวลากขึ้น ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ พี่น้องครับ ใส่โล่ครับพี่น้องใส่โล่โอ้ พี่น้องครับนี่ครับตัวเบิ่มเทิมครับพี่น้องครับผม ตัวเดียวจอดครับตัวเดียวจอด ครับขออนุญาตปลดพี่น้องครับผม ครับเมื่อกี้เดี๋ยวตัวใหญ่เลยพี่น้องครับผม ครับบริไทยพี่น้องเบิ้งครับอย่ามันหลุดครับ รุ่นที่ต่อไปครับ เหลือบ่หลายลังพี่น้อง เดี๋ยวมาเลี้ยงมาเสียบเงี้ยไหมครับ มาเลี้ยงมาเสียบเงี้ย เอาดีๆเลยครับพี่น้องอย่าเป็ดมากงามเลย นี่พวกครับ พี่น้องครับหัวเกี่ยวกับคอพี่น้องหลังสุดท้ายแล้ว ครับ เหลือบ่เหลือครับ บ่ถือครับพี่น้องครับผมหมดแล้วครับ ครับผมเป็นไงครับพี่น้องครับผมครับพ่อได้ลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะครับผม มาขึ้นมาเสียบเงี้ยเขียดไป ดึกๆครับพี่น้องครับผม ครับฝนก็ตกบ่ได้ยามครับพี่น้องครับผม มายามย่ำมาเช้าพี่น้องยังเห็นแล้วพี่น้องครับผมปลาไหลมุนอับหับเลยพี่น้องครับผม ครับ นี่ก็มีแต้มใหญ่ตัวหนึ่งครับ แต้มไซโลครับ แต้มไซโลตัวหนึ่งแล้วก็ มี ตัวน้อยครับผมสามสี่ตัวปะปนกันไปครับบ่ได้ยามย่ำขึ้น ตัวหนึ่งตกใหญ่เลยพี่น้องครับผม นี่ก็ พ่อได้อยู่ได้กินนะพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวมาเลี้ยง สิยักเบ็ดใบมาใส่ดีๆพี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องมาซ้ำนี้พี่น้องครับผมพอกันไหมในคลิปหน้าพี่น้องครับผมครับ สวัสดีครับ